ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักโรงเรียนบ้านบางเจริญนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศของอาคารสถานที่ และก็การจัดบรรยากาศห้องเรียน นี่คือบรรยากาศนะครับ การจัดตกแต่งให้เอื้อต่อการเรียนการสอนแบบ PBL บวก PLC ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยครับ
โรงเรียนบ้านบางเจริญ เป็นโรงเรียนประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ผลการประกันคุณภาพภายในปีการศึกษา 2563 และ 2564 สะท้อนว่าโรงเรียนต้องเร่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 3R 8C เน้นการอ่าน เขียน คิดคำนวณ การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ การอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาได้ รวมถึงการส่งเสริมและพัฒนาครู ให้สามารถจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการประเมินสมรรถนะสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วน Quick Policy ปีการศึกษา 2565 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสภาพปัญหาข้างต้น ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านบางเจริญ จึงนำนวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา จังหวัดบุรีรัมย์ มาปรับใช้ภายในสถานศึกษา เพื่อมุ่งสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ โดยนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC ซึ่งในวันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมวิถีโรงเรียนในการพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ให้กับผู้เรียนผ่านนวัตกรรมจิตศึกษา PBL และ PLC ค่ะ นวัตกรรมจิตศึกษา เป็นนวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาปัญญาภายใน ทั้ง EQ และ SQ ให้ผู้เรียนมีความสามารถเบื้องต้นในการกำกับตนเอง มีสมาธิจดจ่อ และสามารถทำงานได้จนสำเร็จตามเป้าหมาย ซึ่งทางโรงเรียนจะจัด 3 ช่วงเวลาคือ จิตศึกษาช่วงเช้า บอดี้สแกนช่วงบ่าย และจิตศึกษาจัดกายจัดใจก่อนกลับบ้าน นวัตกรรม PBL หรือการจัดการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning เป็นนวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาปัญญาภายนอก IQ เพื่อให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เข้าใจโลกภายนอก และได้ทักษะในศตวรรษที่ 21 รวมถึงการที่ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะตามหลักสูตร นวัตกรรม PLC หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นนวัตกรรมที่โรงเรียนส่งเสริมมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 โดยได้รับองค์ความรู้ ทักษะ จากครุสภา และกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา นวัตกรรม PLC ช่วยส่งเสริมให้ผู้บริหารและครู สร้างการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนยกระดับความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่สอน มีทักษะในการจัดการเรียนการสอน และจิตวิญญาณของความเป็นครู
ก่อนจะจัดการเรียนการสอนแบบ PBL คุณครูมีความกังวลเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ ตอนแรกก็งงค่ะ ว่าอะไรคือ PBL เด็กเราจะทำได้ไหม แล้วเด็กเราจะไหวไหม
กังวลเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน เพราะว่าครูสอนวิชาหลัก ซึ่งเป็นวิชาภาษาไทยที่จะต้องสอบโอเน็ตด้วยค่ะ
มีค่ะ ก็กลัวว่า เมื่อนำมาใช้แล้วเด็กจะไม่เข้าใจ
หลังจากจัดการเรียนการสอน PBL ไป1 quarter เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกับคุณครูบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเราทำได้ค่ะ บทบาทจากตอนแรกเราเป็นแค่ครูผู้สอนใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนจากครูผู้สอนไปเป็นโค้ชคอยทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆเงี้ยค่ะ เกิดความสนุกสนานในการทำกิจกรรมอะค่ะ
ทั้งครูและนักเรียนนะคะ ก็จะมีความสนุกในการทำกิจกรรมในชั้นเรียน ครูสนุกกับการเตรียมการสอน เตรียมกิจกรรม แล้วก็เด็กๆได้รับความสนุกสนานในการเรียนจากกิจกรรมที่ครูนะคะ เตรียมมาให้
คุณครูเห็นการเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณครูเองยังไงบ้างครับ
เปลี่ยนแปลงก็คือวิธีการค่ะ การใช้คำถามมากขึ้นให้เด็กได้คิดเองค่ะ ก็เด็กพอเด็กคิดได้ก็เป็นอะไรที่แบบเราคิดว่ามันได้มากกว่าที่เราคิดไว้ตั้งใจไว้ตั้งแต่ทีแรก
หลังจากที่เราได้เรียนการสอนแบบ PBL ไปแล้ว เรามีความรู้สึกยังไง
สนุกค่ะ
การเรียนการสอนแบบ PBL เนี่ยหนูเข้าใจยังไง
เข้าใจค่ะว่ามันต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างผสมยังไงอะค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกล้วยกับเครื่องร่อนครับ
แล้วอย่างเรื่องกล้วยเนี่ย คุณครูเขาสอนยังไงลูก
สอนว่ากล้วยมีลักษณะอย่างไรแบบปลูกได้ยังไงแล้วก็การแปรรูปกล้วยครับ
คุณครูเขาเป็นคนสอนอย่างเดียวไหมเรานะทำหน้าที่จดอย่างเดียวไหม
ไม่ครับพวกเราช่วยกันทำด้วย
ครับผมส่วนเรื่องเครื่องร่อนเราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องร่อนบ้าง
เกี่ยวกับการสร้างเครื่องร่อนแล้วก็การพัฒนาเครื่องร่อนครับ
ทำประสบความสำเร็จทุกกลุ่มไหมลูก
ไม่ทุกกลุ่มครับ บางกลุ่มก็ทำได้บางกลุ่มก็ทำไม่ได้ครับ
แล้วกลุ่มที่เขาทำไม่ได้แล้วครูเขาให้ทำยังไงต่อ
ครูเขาบอกว่าให้แก้ปัญหาในครั้งต่อไปครับ
ครับผมแล้วหลังจากแก้ปัญหาแล้วเครื่องร่อนใช้งานได้ไหม
ได้ครับ
แล้วเรา
แต่บางกลุ่มก็สู้กลุ่มอื่นไม่ได้ครับ เพราะว่าโครงสร้างมันไม่เหมือนกันครับ
อ๋อเราได้เรียนรู้เรื่องของโครงสร้างด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้เลือกระหว่างเรียนแบบเดิมกับเรียนแบบ PBL ถ้าเราเลือกได้เราอยากเรียนแบบไหนมากกว่ากัน
เรียนแบบนี้ครับ
ถ้าเราอยากจะบอกกับบุคคลภายนอกที่ยังไม่คุ้นเคยกับ PBL เราอยากจะบอกอะไรเขาบ้างครับ
อยากจะบอกว่าการเรียน PBL สนุกกว่าที่ทุกคนคิดค่ะ เราได้ความรู้หลายอย่างที่เราไม่เคยได้รู้ สามารถปฏิบัติกิจกรรมกับเพื่อนได้ด้วย แล้วก็ได้ทักษะการทำงานหลายอย่าง